ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์เช็คข่าวประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีคุณผู้ชมหลายคนถามมาว่าจริงหรือไม่น้องสตางค์นายกบอกว่าคนละครึ่งเฟสห้าเนี่ยจะไม่ได้ทุกคนนะ จะให้เฉพาะกลุ่มเท่านั้น สตางค์ก็เลยคุยกับคุณผู้ชมว่านายกยังไม่ได้บอกเลยนะ ยังไม่ได้มีการฟันธงเลย แล้วคุณผู้ชมก็บอกว่ามันมีข่าวออกมาน้องสตางค์อ่ะสตางค์ก็เลยนำสิ่งที่คุณผู้ชมสงสัยนะ ไปหาคำตอบปรากฏเจอแล้ว เป็นข่าวที่ลงเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมเวลาบ่ายสองสี่สิบนาทีนะครับ หัวข้อข่าวเปรยว่าคนละครึ่งเฟสห้าประยุทธ์เดินหน้าแจกเฉพาะกลุ่ม ทีเนี้ยหัวข้อข่าวเป็นแบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมอ่านข้างใน เขาบอกว่านายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้มีการประชุมกันนะครับ แล้วก็แถลงหลังจากการประชุมบอกว่าคนละครึ่งเฟสห้าเนี่ยเท่าที่ศึกษาเนี่ยก็จะพยายามทำให้ทั่วถึงส่วนได้ทั้งหมดเหมือนเดิมหรือไม่ต้องไปดูความเดือดร้อนก่อน เพราะทุกครั้งที่ให้ไปเนี่ยใช้เงินประมาณ สี่ถึงห้า หมื่นล้านให้ทุกกลุ่มให้เป็นวงกว้าง ซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่าตอนนี้เนี่ยงบประมาณของเราร่อยหรอ ก็ต้องไปดูว่าตอนนี้เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรกำลังพิจารณาอยู่ อ่านถึงตรงนี้รู้ทันทีว่านายกยังไม่ฟันธงนะครับ ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าคนละครึ่งเฟสห้าจะให้เหมือนเดิม หรือให้เฉพาะกลุ่มที่เดือดร้อนบางกลุ่มเท่านั้น ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่อ่านข่าวนี้ อย่าเพิ่งอ่านเฉพาะหัวข้อข่าวนะครับ ให้อ่านเนื้อหาข้างในข่าวด้วยว่าตอนนี้นายกยังไม่ฟันธงว่าคนละครึ่งเฟสห้าจะให้เฉพาะกลุ่มเท่านั้น ใครที่มีเฟสสี่รอการประกาศจากรัฐบาลนะคะว่าเฟสห้าเนี่ยจะมีเมื่อไหร่ ได้เงินเท่าไหร่ และคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้าง ใครจะได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งตกใจก่อนนะฮะ ให้ดูข่าวก่อนว่านายกกำลังพิจารณาอยู่ยังไม่ฟันธงแต่อย่างใด หากในอนาคตคนละครึ่งเฟสห้ามาเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะรู้แน่นอน สตางค์จะอัปเดตให้ หากใครสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ ทุกคำถามที่คุณอยากรู้ สตางค์จะนำไปหาคำตอบจากทางรัฐบาล หากข่าวไหนได้คำตอบจริง จะมาบอกคุณให้สบายใจผ่านช่องสตางค์มีเดีย อยากดูข่าวจริงกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย สตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ